ระวังขาเตะ มันเดินแบบอิสระเป็นของฉัน จะไปไหนก็ได้ตามใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หน่อยฝากดู
ฝากดูอัญญาเลยค่ะ
คนนี้เป็นไร คนนี้อยากออกไปเดินนะ
ใจก็คือลอยไป แต่แบบนี้ก็คือง่วงนอนมากด้วยเนี่ย ไปไปไป เออไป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 
อะไรลูก
เขาจะให้เรียเบบีเขาเพิ่งออกมาจากท้องน้องพี
ฮะ เอาเหรอโอ้หนูออกมาเป็นไรอ่ะ
ออกมาเป็นกลมๆเลยเหรอลูกออกเป็นไข่
ใช่ แต่เบบีมันอยู่ในไข่
โอ้เบบีเขาอยู่ในไข่
ใช่มันอยู่ในไข่
เขา
มันจะ เพราะว่าดูนะเดี๋ยวเขาร่วงลงไปแล้วเขาจะ นี่ไงไข่
อืม
กลมๆ เป็นลูกบอล เป็นลูกบอล จะไม่เป็นแพทเซ่มันเป็นแพทเซ่มันไม่ใช่เรียเบบี้
Hey be careful Hey ไอทีจะทำอะไรเราจะขึ้นแล้วลูกเราไม่แกะออกมาเล่นแล้วนะ
ไม่ก็เราเป็นฟุตบอลเก่งมาก ไม่ก็เราเป็นฟุตบอลเก่ง
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นต่อเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเดินดีกว่าดีไหมลูกไปไหม
ไม่ก็
ไปไหมครับ อะไรของหนูเนี่ยลูก อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะลงคลิป สัก 3 ทุ่มแล้วกันนะ เราชมอุ้ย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 ระวังระวัง เดินเซไปเซมาอ่ะ เนี่ย วุ่นวายสุดๆเลยเนาะ ส่วนวันพรุ่งนี้เราจัดงานวันเกิดให้เด็กๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ จัดเค้กกันเป่าเทียนกันตัดเค้กวันเกิด ตอนสักประมาณ 5 โมงเย็นทุกคนใครว่างก็เข้ามาดูไลฟ์กันนะ
ไม่จะเราไป soccer play ไหม
Soccer Play เหรอ
ใช่ รู้ไหม soccer play
เหรอครับ
อัญญาเลยลูกเรา
Soccer player, soccer, soccer play. Wash your side, boy is high, high. Wash it again, wash it.
It's high. ไม่จะมันไม่จะลูกกับมันอะไรไม่ดูอะไรกัน
ไม่เล่น
อ๋อนอกจากนี้วันพรุ่งนี้ทุก คน
But it's okay.
หันไปดูเห็นมัมมี่โปโกะอยู่ตรงข้างทีวีพรุ่งนี้โฆษณามัมมี่โปโกะจะปล่อย
Okay, Okay.
ให้ดูกันได้ เป็นโฆษณาของสองสาว น่ารักมาก
ตัวที่สอง
ใช่
ไม่เอาไม่เล่น
Yay!